สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตศิรินมาสาลี ชื่อเล่นชื่อน้องเวียงพิงนะคะ หนูอายุ7 ขวบกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนพระกุมาร101วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง โคดาเจ้าหมีขั้วโลกจมูกดำดำขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ โบบานายพรานชุดดำเดินทางมาถึงดินแดนหมีขาวขั้วโลกแล้ว เขากรอกตาโตๆไปมาสอดสายสายตาหาหมีขาวขั้วโลก มือถือปืนยาวกระบอกใหญ่น่ากลัว แต่การพบหมีขาวขั้วโลกในดินแดนหมีขาวขั้วโลกนั้นยากมากเราจะพบหมีขั้วโลกสีขาวจั๊วได้อย่างไรในดินแดนที่มีหิมะสีขาวจั๊วปกคลุมไปทั่วบริเวณ แต่หมีขาวขั้วโลกนั้นมีจุดอ่อนสำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือจมูกที่ทั้งดำทั้งใหญ่ต่อให้มองจากที่ไกลๆก็เห็นได้ไม่ยากดังนั้นแค่มองหาจมูกดำๆก็พอถ้าเห็นจมูกดำๆเมื่อไรโบบาก็พร้อมจะเหนี่ยวไกปืนทันที โบบาร่อนเร่ตามหาเหยื่ออยู่นานทันใดนั้นโบบาก็หยุดและตะโกนมาว่านั่นจมูกดำโบบาเล็งปืนไปที่จมูกดำทั้งสองจมูกนั้นดูเหมือนว่าจมูกดำดำทั้งสองจมูกนั้นกำลังเต้นระบำกันอย่างสนุกสนาน จมูกหนึ่งเป็นของหมีน้อยโคดาส่วนอีกจมูกหนึ่งเป็นของแม่หมีสองแม่ลูกกำลังเล่นหิมะกันอย่างสนุกสนานตอนนั้นเองแม่หมีก็ดึงจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตกินนายพรานนี่แม่หมีร้องและกระโดดไปกอดหมีน้อยโคดาไว้แน่น ตอนนั้นเองโบบากำลังจะเหนี่ยวไกปืนแต่ต้องหยุดชะงักและลดปืนลง เมื่อกี้เขาเห็นจมูกดำๆสองจมูกแน่ๆแต่จู่ๆจมูกหนึ่งก็หายวับไป โบบาขยี้ตาด้วยความประหลาดใจและตัดสินใจเล็งปืนไปที่จมูกดำที่เหลืออยู่ แม่หมีหลับตาปีและกอดหมีน้อยโคดาไว้แน่น อย่าทำลายลูกน้อยฉันเลยแม่หมีภาวนาโคดาก็ภาวนาเช่นกันอย่าทำลายแม่หนูเลย โคดายกมือขึ้นประกบปิดจมูกของแม่หมีตอนนั้นเองหิมะก็เริ่มตกโปรยปลาย อะไรกันจมูกดำๆหายไปไหนแล้วหรือมันมีปีกบินหนีไปแล้ว โบบาลดปืนลงและเกาหัวอย่างงุนงงโบบาจะทำอะไรได้อีกนอกจากเดินลากปืนเดินฝ่าพายุหิมะไปอย่างผิดหวัง แม่หมีกับหมีน้อยโคดายังหลับตาปีและกอดกันแน่น ขณะที่หิมะโปรยปลายราวกับเฉลิมฉลองที่ทั้งสองปลอดภัย นิทานเรื่อง โคดาเจ้าหมีขั้วโลกจมูกดำดำจบแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย